อ่ะมาหนูจุดธูปมาใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะ มึงมึงเป็นไงบ้างมึงมึงมึงต้องฟอร์มดีๆนะเว้ย หรือว่ามึงสู้สู้สู้เปล่า
ค่ะ
สู้นะ
เลี้ยงให้อาจารย์จอด
จ
ตรงรูรั่วข้างหลังมั้ง
จอด
เจาะตรงรูรั่ว
เจาะรูรั่ว
ไม่ใช่
ปิด
ปิด
เออไอ้เหี้ยให้กูเจาะรูรั่วอ่าได้ ไอ้เหี้ย จุฬาไอ้เหี้ยคิดถึงกูเหลือเกินกูบอกงานกลางเดือนกูว่าเออเบาแล้วงานกลางเดือน ยังไม่ถึงกลางเดือนเลยกลางเดือนสิบสองนะพฤศจิกาใช่ป่ะนี่ใกล้แล้ว เยี่ยมดูลูกดิ ไอ้เหี้ยกูกูบอกอะไรรู้ว่าผีมันตายในบ้าน คือจังหวะซวยจริงๆคือเขาตายในบ้านแล้ววาระบางทีอ่ะพวกนี้ตายแล้วไปไหนไม่ได้ก็มีมันยังไม่ถึงเวลาเขาใช่ปะล่ะไปก็ปะกันรูเดิมพี่น้องสายเลือดปวดหัว เฮ้ย เป็นไงบ้าง มองมองตากูดิ อันนี้กี่นิ้ว
หนึ่งนิ้ว
อันนี้กี่นิ้ว
สี่นิ้ว
อันนี้กี่นิ้ว
ค่ะ
มึงชื่ออะไร
ชื่อดาวค่ะ
มึงจะด่ากูไหม มึงจะดิ้นเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อีกไอสัตว์เอ้ย มาเนี่ยพนมมือหลับตาจิตเป็นสมาธิห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่เกิดขึ้นได้ตามนะแฝงสารวันใช่ไหมพูดผีปีศาจที่หลงเหลือค้างคงอยู่ในตัวในกายนะถ้าเกิดมันอยากจะออกไปก็วันนี้เอาให้จบแล้วกันนะ เวสะภุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลยสิกเลยอารายันโตอารายันโตกายสังติเอาเอาเอาโอ้ย อีดาวแล้วขอขอลุกมานี่เอาไหม ลุกขึ้นมาอีสัตว์มึงนี่ก็ฟอร์มเดิมเลยอีเหี้ยมึงหันหลังมามึงหันหน้านู้น มึงจะอุดตรงไหนมันร่วงไหนบอกดิ ร่วงไหน อืมมานี่มึงผีใช่ไหมไอ้สัตว์มึงหลับตาพนมมือเลยมึง เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะพูดผีปีศาจไอ้นั่นมาแล้วอีอ่ะออกมาปีศาจ ปีศาจเอามาโอ้โหอีเวนเลย ลิ้นโอ้ยหูลิ้นใหญ่เลยเอาเอาจับนอนฝั่งนู้นไอ้เหี้ยมันน่าผิดหลังเฮ้ยทีไปก่อนอีห่ามึงเดี๋ยวมึงเจอเอาขามานี่ก่อนมานี่ โอ้ยมึงนี่เอาขามา
ขาก็นุ่ม
โอ้ยมึงระวังโดนถีบหน้าด้วยไอ้เหี้ยเอาไอ้โจ้ยกขามา
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว
โจ้ยโอ้ยแรงโอ้ยโอ้ยไอ้สัตว์ต้นตีนเอ้ย ว่าไง อยู่แล้วไอ้เหี้ย จ้า มึงจะบ้าหรือเปล่าอีสัตว์มึงนี่มึงไม่เข็ดเรื่องไงให้ผี ตอนแรกก็ฟอร์มดีอ่ะไอสัตว์สักพักแม่งเสียฟอร์ม มึงจะเอาอะไรกับเขาล่ะบอกมาหน่อยสิ เนอะ เฮ้ย ร้องดังๆ ร้องดังๆ ยอมเหี้ยอะไรไอสัตว์ยอมแล้วไอตอแหล ไป เฮ้ย ออกไปซะมึง มึงจับไว้กูจะเกี่ยวหัวมึงจับไว้อืม เอ๊ะ ชอบมากเสียงนี้ร้องดังๆหน่อยสิ ดังอีก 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 อืม ดังอีกอืมชอบจัง ดังอีก ก็มึงไม่เข็ดไงมึงดื้อไง มึงดื้อไงผี ฮะ ไป ออกไปเลยมึง ไป เฮ้ย เฮ้ยมันจะง่ายอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย อ่ะจับลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งมึงระวังนะไอสัตว์ตัวนี้ร้ายแรงมาก เฮียตัวนิดเดียวไอสัตว์มึงล่อมันจับกี่คนเนี่ย ดาว มึงเปล่ามึงหรือผี ตอนนี้เป็นมึงหรือเป็นผี อีดาวนี่ทำสายตาเป็นผีอะไรอีสัตว์ จับนอน นอน โอ้ยเอ้ย ขาข้างนี้มาโจให้เขามีสติกันอย่าให้ถีบหน้ากูพอละ เวสะ อีสัตว์ โอ้โห กูอะไรยอมแล้ว ยอมก็ไปสิบัก เจาะหัวลงล่างเจาะล่างขึ้นหัวอีเวน มึงเห็นนี่นี่เป็นสวนสนุกหรือไง ฮะอีผีเวน เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใจเย็น โอ้โหอีสัตว์เดี๋ยวกัน เอามาจับมันลุกขึ้นมา เดี๋ยวก่อนมึงทีนี้มึงมึงไม่ได้ไปง่ายแน่นอน ใจเย็น กูพักหายใจสักครู่ก่อน ผีหรืออีดาว ว่าไงจ๊ะ แหมสายตาลอยๆมองตาหน่อยสิ นี่จับนอน อีสัตว์มึง อีเหี้ยโอ้ยไม่ต้องหัวเมื่อกี้เพิ่งต้นตีนนะเตรียมลุก เอ๊ะ มันอยู่ในร่างกายเว้ยมันวิ่งอยู่อย่างเงี้ยถูกไหม มันกลัวที่ออกมาสู่โลกกว้างแล้วจะโดนจับลงนรกไงเหี้ยเออ มึงออกมาเหอะอีสัตว์หืม หืม ติดคุกยังมีวันออกลงนรกยังมีวันขึ้นไอ้เหี้ยหนีอย่างนี้ไม่ได้ไปไหนเลย รู้ไหมอีผี เอ้ยคัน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  อืมเอาลุกขึ้นมา แล้วก่อนมึง กูนี่เข่าเสียหมดแล้ว อีดาว มองตากูสิ จับนอน อีเหี้ยเอาขามา มึงอีดาวอีสัตว์ แหมฟอร์มดีนะอีดาว เฮ้ย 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 เหี้ยฟอร์มดีเว้ย จับนอน อย่าเพิ่งนะไอ้เหี้ยต่อยเตะไข่กูแตกเลยมึง เฮ้ย เหี้ยอีดาว มองตากูดิมึงเป็นใคร ดาว อ้าวลุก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  มองอุ้ยเหี้ย มองตากูสิ มานี่มานี่ใกล้ๆมองตากูก่อนเว้ยอีดาวมึงเป็นดาวยัง ยิ้มมีสัตว์อีเหี้ยฟันสวยนะไม่ดัดฟันนะมึงอีผาย รู้ป่ะดาวเออไปอาบน้ำมนต์ไป เหี้ยเฮ้ยเหนื่อยชิบหายไม่ใช่แม่งแอบอยู่ข้างนอกนะกลับไปปั๊บฟึบต่ออีก ผีเวร